สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับ Admin Ploy คนเดิม เพิ่มเติมคือมีหนังสือดีๆ มาแนะนำอีกแล้วค่ะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อย ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคน วันนี้ Admin Ploy จะมารีวิวหนังสือที่อ่านแล้วรู้สึกสดใสเหมือนสายรุ้งหลังฝนตกเลยค่ะ นั่นก็คือการ์ตูนมหาสนุก Happy Learners ฉบับ 1359 ของคุณวิทิต อุตสาหจิตบรรณาธิการ นั่นเองค่ะ หนังสือเล่มนี้เป็นเหมือนกล่องของขวัญที่เต็มไปด้วยความรู้และความสนุก เหมาะสำหรับเด็กๆ วัยประถมมากๆ เลยค่ะ ก่อนจะไปเจาะลึกเนื้อหา Admin Ploy ขอเปิดตัวด้วยสถานการณ์จำลองที่ Admin Ploy แต่งขึ้นเองนะคะ เสียงประกอบทำนองเพลงสนุกสนาน ณ ห้องเรียนสุดหรรษา ครูใจดีกำลังสอนเรื่องความใจดีเด็กๆ คะ ความใจดีก็เหมือนสายรุ้งที่ทอแสงให้โลกสดใสขึ้นได้นะคะ ทันใดนั้นเองน้องเอก็น่าเศร้า หนูอยากใจดีนะคะ แต่หนูไม่รู้จะเริ่มยังไง ครูใจดีเดินไปหาน้องเอ พร้อมยิ้มให้กำลังใจ ความใจดีเริ่มได้จากสิ่งเล็กน้อยเล็กน้อย ค่ะ เช่น ช่วยเพื่อนถือของแบ่งปันขนม หรือแค่พูดให้กำลังใจกันก็เป็นความใจดีได้แล้วค่ะ เสียงประกอบเพลงเศร้าๆ คลอเบาๆ สถานการณ์นี้ก็เหมือนกับหนังสือเล่มนี้เลยค่ะ การ์ตูนมหาสนุก Happy Learners ฉบับนี้ เน้นย้ำเรื่องความใจดีและการโอบอ้อมอารี ซึ่งเป็นคุณธรรมพื้นฐานที่สำคัญมากๆ สำหรับเด็กๆ ค่ะ ในเล่มไม่ได้มีแค่เรื่องความใจดีนะคะ ยังมีเนื้อหาที่น่าสนใจอื่นๆ อีกมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง coding ง่ายๆ เรื่องการจัดการเงิน หรือแม้กระทั่งวิธีการเอาตัวรอดจากเหตุการณ์แผ่นดินไหว เรียกได้ว่าครบเครื่องเรื่อง Future Skills เลยค่ะ ที่ Admin Ploy ชอบมากๆ ในหนังสือเล่มนี้คือการนำเสนอเนื้อหาที่หลากหลาย ผ่านการ์ตูนที่น่ารัก สีสันสดใส ทำให้เด็กๆ อ่านแล้วไม่รู้สึกเบื่อค่ะ แถมแต่ละเรื่องยังสอดแทรกข้อคิดดีๆ ที่สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วย ตัวละครแต่ละตัวก็มีเสน่ห์แตกต่างกันไปอย่างดาด้า เพื่อนฉันไม่ธรรมดา ก็เป็นเรื่องราวที่น่ารักเกี่ยวกับมิตรภาพ หรือหนูหิน The Little ก็เป็นตัวการ์ตูนที่สร้างรอยยิ้มให้เราได้เสมอ Admin Ploy ว่าหนังสือเล่มนี้เหมาะมากๆ สำหรับเด็กๆ วัย 7-12 ปี ที่กำลังมองหาหนังสืออ่านเล่นที่ทั้งสนุกและได้ความรู้ไปพร้อมกัน หรือคุณพ่อคุณแม่ที่อยากหาหนังสือดีๆ ให้ลูกๆ อ่านในช่วงปิดเทอม Admin Ploy ให้คะแนนหนังสือเล่มนี้ 4.5 เต็ม 5 เลยค่ะ หักไปนิดหน่อยตรงที่เนื้อหาบางส่วนอาจจะยังไม่ลึกซึ้งเท่าที่ควร แต่โดยรวมแล้วถือว่าเป็นหนังสือที่ดีมากดีมาก เล่มหนึ่งเลยค่ะ สรุปง่ายๆเลยนะคะ การ์ตูนมหาสนุก Happy Learners ฉบับ 1359 เป็นหนังสือที่อ่านสนุก ได้ความรู้และช่วยส่งเสริมทักษะที่จำเป็นสำหรับเด็กๆ ในยุคปัจจุบันค่ะ ถ้าใครสนใจอยากจะลองอ่านหนังสือเล่มนี้ สามารถกดลิงก์ที่ Admin Ploy แปะไว้ให้ข้างล่างได้เลยนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของ Admin Ploy ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บายบายค่ะ